สวัสดีครับ นะครับ เดี๋ยวพามาเผาหนูมื้อนี้นะครับ หนูตัวบักใหญ่นะครับ พอดีใส่ช่องฟรีซไว้นะครับ ได้มาใส่ช่องฟรีซไว้นะครับ ก็จะมาเผานะครับ ดังไฟแล้วนะครับ เผาคั่วเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เผานะครับ อันนี้ใส่ใบบักขามนะครับเด้อ ง่าขามครับ ตีออกครับ บ่ได้หลกขนนะครับ เผาเลยนะครับ มันจั่งหอม <laughs> มันจั่งหอมไฟว่าซั่นครับ เผาใหม่ๆ นะครับ เผาขนใหม่ๆ ตีออก ใส่ใบบักขามตีออกนะครับ มันเกลี้ยงๆ นะครับ ก็แล้วแต่ผู้จะเฮ็ดเนาะครับ ผู้จะเผาเนาะครับเนาะ ลางคนก็ลวกน้ำร้อนนะ ลางคนก็หลกขนนะครับ จั่งเผา อันนี้บ่ได้หลกขนนะครับ ดังไฟร้อนๆ แล้วเผาเลยนะครับผม มันวิธีไผวิธีมันเนาะ อันนี้มักแนวนี้มันจั่งหอมนะครับ <laughs> แต่มันก็จะบ่ขาวปานใดนะครับ แต่ว่าพอเผาแล้วนะครับ เอาไปล้างเกลือออกก็จะขาวอยู่นะครับ ล้างน้ำแล้วเอาเกลือมาขัดๆ นะครับ ก็ขาวคือกันอยู่ครับ แต่ว่าผมมักวิธีนี้มันจะหอมๆ นะครับ หอมอบอวลดีนะ <laughs> ครับ นี่แหละวิธีเผาหนูครับ เดี๋ยวพาเฮ็ดกับข้าวครับบัดนี้ เฮ็ดอาหารนะครับ เผาขนให้ร้อนๆ นะครับ ใส่ง่าบักขามตีออกนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรอยู่นะครับ โอ้ย ร้อนก็ร้อนพี่น้อง ร้อนไฟ <laughs> นี่นะครับ เป็นวิธีโบราณเนาะครับ ที่เคยเฮ็ดมานะครับเนาะ ที่สมัยใหม่คุมื้อคือใช้แก๊สลนนะครับ แก๊สกระป๋องลนนี่แป๊บเดียวนะครับ ขนเกลี้ยงหมดนะครับ เกลี้ยงตับเลย นี่นะครับ หูดหางออกพร้อมนะครับ หม่องใดบ่ไหม้ก็เอาใส่ครับ เอาใส่อีกก็เผาครับ ให้ขนมันไหม้นะครับ เราจั่งจะเอาใบบักขามนะครับ ตีออกปัดออกนะครับ นี่ลอกหางนะครับ ลางคนก็บ่มักครับแนวนี้ แต่ว่าผมมักแนวนี้นะครับ นี่นะครับ เผาหอมๆ นะครับ นี่เห็นบ่ครับ โอ้ย ตัวใหญ่เลยครับหนูตัวนี้ ครับ แขนตันๆ เลยพี่น้อง ไป พาเฮ็ดเมนูกัน หลังจากเรียบร้อยนะครับ พากันมาคั่ว ฟักเรียบร้อย มาคั่วให้แข็งๆ นะครับ คั่วน้ำบกๆ นะครับ พอมันแข็งแล้วเราก็เติมน้ำใส่นะครับ เตรียมเครื่องไว้นะครับ มีใบกะเพราแล้วก็ผักด่างขมนะครับมื้อนี้ โอ้ย นะครับ เข้ากันหลายนะครับพี่น้อง หม้อฟดครับ หม้อกำลังฟดนะครับ ถิ่มผักลงครับบัดนี้ โอ้ย หอมห่วยๆ พี่น้อง โอ้ยครับ มันขั่วเดิกมันสิคักแฮงครับ อันนี้ขั่วยามมื้อเช้า โอเค เรียบร้อยครับ มาเด้อพี่น้องนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม ขั่วหนูหอมแซบๆ นะครับ กินข้าวนำกันครับ อุ้ย พุ้นน่ะ หอมห่วยๆ ครับ ผักอีตู่ไทย